ได้เลย
เออได้
นะคะอ่า โอเค
ค่ะ
พร้อมไหมคะอ่าพร้อมนะคะ พร้อมค่ะเขาพร้อมนะคะ
พร้อมแหละ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
อ่ะโอเค โอเคเขาพยักหน้าค่ะพยักหน้า
โอเคค่ะมีใครอยากลงจากเวทีไหมคะ
ไม่มี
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 มีใครเต้นไม่เป็นไหมคะ ไม่มี
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะนะคะพร้อมแล้ว
ค่ะ
พร้อมแล้ว music มา
เต้นด้วยลูกเต้นด้วย เฮ้ย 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 อ่ะ รับหมอนค่ะ แล้วก็ส่งไป
เต้นด้วย
เต้นด้วยดีมาก ดีมาก
ไปเฮ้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 
ดีมากเด็กๆ ดีมากค่ะ ดีมาก ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับน้องเบียร์ The Voice
เฮ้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 
กำลังเล่นเกมกับน้องๆนะคะแจกของรางวัลที่บูธโตโยต้าอ้าวโอ๊ยโอ้โอ้ตกใจ
อ้าว ตกใจหมดเลยส่งไปเลยค่ะนะคะส่งไปเลยค่ะขยับแค่ขยับขาหน่อยลูก
เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย
อ่า
อ้าว
น้ำขิง
น้ำขิง
อ่า โอ้นะคะไม่เป็นไรค่ะน้ำขิงค่ะมีของรางวัลให้นะคะ
จ้า ค่ะ เก่งมากน้ำขิงเก่งมากไปรับของรางวัลก่อนเลยลูก
อ่าเก่งมากค่ะลูก
เก่งมากค่ะ
เชิญค่ะ
ปรบมือให้น้องน้ำขิงหน่อยค่ะ
เย
ค่ะนะคะ
้
อ่าลงไปอย่าลืมกินน้ำขิงนะลูก <laughs> ง่วงแล้วง่วงแล้วค่ะนะคะโอเคอ่ะขยับมาหน่อยลูกขยับมาหน่อยเออในระหว่างที่เราทำการส่งหมอนน้องเบียร์เต้นแบบอุ้ยน่ารักมากแล้วเราสองคนเต้นกันแบบก็คือแบบรู้เลยนะคะ
จริง ค่ะ รู้เลยว่ามีเพื่อนอยู่แถวศาลพระกาฬแน่
จริงจำท่ามาจากตรงนั้นค่ะนะคะโอเคเหลือสี่คนน้องเบียร์ลองเดาดูสิลองทายเอาไว้แบบทายเล่นๆน้องเบียร์คิดว่าใครจะเป็น
ๆใช่ อ่ะลองเดา
the winner ในเกมนี้
อ่า
อืม ก็ได้แค่เดาเนาะ <laughs>
ลอ
จ้ะ
ไม่รู้ว่า
งเดาลองเดาดูลองเดา
ดีเจจะปิดเพลงที่คนไหน
อ่า
ถ้าอย่างนั้นเดาว่าเป็นน้องเอาคนนี้ละกัน
คนนี้เลย
เออ
ใช่ น้องไอ
เออ
ไอเดียไอ
เดีย
เออ
เดีย
ไอเดีย
ไอเดีย
พี่เบียร์เขาบอกว่าเราจะเป็น the winner
เขาเลือกเราอะเขาเลือกเรา
เราจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่รอดบนเวทีนี้ ไอเดีย เดี๋ยวรอบหลังจากนี้นะ ไอเดียเต้นแบบเอาให้สะบัดเลยนะได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ได้
แต่ไอเดียมองใครอะใครอยู่ตรงโน้นลูกมองใครอะ
แฟนคลับเขา
อ๋อ
แฟนคลับเขา
คุณพ่ออยู่ตรงนั้นเหรอ
เปล่าเปล่า
อ๋อพี่หนูเอง
อ๋อ
นะคะแต่เขามองพี่เรานะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะโอเค
เออ
นะคะอ่ะพร้อมนะคะจะให้น้องเบียร์ส่ง
ค่ะ
อยากส่งให้คนไหนก่อนเชิญได้เลยค่ะน้องเบียร์คะ
ค่ะ
เริ่มจากตรงนี้ก่อน
พร้อม และยืนข้างพี่ปุ๊กนะคะก็คือตัวน้องเท่าต้นแขนพี่นะคะนะคะแม่นะคุณเอ้ยเอาละค่ะน้องน่ารักนะคะอ่ะ
ไม่ขนาดนั้น
ค่ะ
ตอนนี้พร้อมแล้ว
ค่ะ
music มา
เฮ้ย ไป ดีมากค่ะเด็กๆดีมากเริ่มเต้นกันดีมาก แพรวาเต้นหน่อยลูก เออ ขยับกันหน่อยเออ
ไปค่ะ
ดีมากตอนนี้ทุกท่านอยู่กับน้องเบียร์ The Voice ที่บูธโตโยต้า
เย้ เดี๋ยวเราจะบิงโกกันแล้วนะคะใครไม่มีใบบิงโกรีบลงทะเบียนใครมีใบบิงโกเชิญด้านหน้าเวที ส่งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เด็กๆเก่งมากค่ะอ่ะ
อ่ะเอ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ยน้องเพลง
อุ๊ย
ใช่ไหม
น้องเพลงน้องเพลง
น้องเพลงน้องเพลง
น้องเพลงเมื่อกี้เพลงหยุดแล้วอะแล้วเพื่อนส่งหมอนมาพอดีอะเรารับทำไมอะนะ
มันเกิดอะไรขึ้นลูก เกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้นคะลูกสาว
หนูหนูรับหมอนมาจากเพื่อนใช่ไหมรับมาจากนับตังค์ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
คือตอนนี้เขาเขาจ้องตาดิฉันไม่หยุดเลยค่ะ
เขาจะแบบ
เออ
ขอความเป็นธรรมนะคะ
เออ
นะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะมีของรางวัลให้ค่ะ
นะ จ้ะ น้องเพลงเก่งมากลูกไปรับของรางวัลด้านข้างเวทีก่อนเลยค่ะน้องเพลง
อ่าตอนนี้เหลือแพรวา
ค่ะ
ไอเดีย
จ้า
นับเงิน
ค่ะ
อ่าโอเค
นับตังค่ะนับตัง
อ่ะนับตังค์นับตังค์นะ
อ่านี่เป็นไง
โอเค
พี่เบียร์จำชื่อเราได้
ใช่
เออรอบนี้เราต้องเต้นให้สุดไปเลยนะโอเคไหมนับตังค์
น้องนับตังสู้
สุดเหวี่ยงเลยนะ
นี่
เออพี่เบียร์พี่เบียร์เชียร์ละพี่เบียร์เชียร์ละ
เออ พี่เบียร์เชียร์ เออ
รอบนี้เอาเต้นสะบัดเลยนะ
อ่า
เต้นให้สะบัดเลยนะ เอวมาอะไรมาได้หมดเลยนะ
เออ
เดี๋ยวมีของรางวัลพิเศษให้ใครเต้นดีนี่ไงพี่เบียร์เขาจะกำลังจะมีเพลงเดี๋ยวเอาไปเป็นแดนเซอร์ให้พี่เบียร์เลย
ค่ะ อ่า เออ ได้เลย
อ่า
นี่ เออ
โอเค
ค่ะ
พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว music มา
นับตังรับแล้วเต้นด้วยลูกแพรวาเต้นด้วย ดีมากค่ะเด็กๆขยับหน่อยขยับหน่อย
ไปค่ะ
เออ แพรวาสู้ๆ
โอ้
โอ้ยแพรวาโอ้โหพี่เบียร์ส่งให้ถึงที่เลย
เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ไปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่อไป
เอา
ตอนนี้อยู่กับ
ดีมาก
น้องเบียร์ The Voice นะจ๊ะ ใครมีใบบิงโกใช่ไหมค่ะนะคะตอนนี้นะคะกับน้องเบียร์ The Voice ค่ะน่ารักสดใสมาก
ยังค่ะ
อ๋อยังยัง
ตกใจเลย
ส่งไป เออ
เอา
เอ้ยยัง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 
ตอนนี้อยู่กับน้องเบียร์ The Voice เราสนุกกับเด็กๆอยู่นะคะ โอ้โห โอ้โห เต้นด้วยเต้นด้วย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเอออุ๊ยภาพกีฬามันๆภาพ
เมื่อกี้น้องเบียร์เห็นไหม
นะเกิดเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตรงนี้คะ
เบียร์เห็นไหม เพลงหยุด ตอนเพลงหยุดเนี่ย
เออ
หมอมาหยุดที่ใครน้องเบียร์
เออ
ได้เห็นไหม ภาพไม่ชัดใช่ไหม
อุ้ยตายแล้วไม่กล้าเลือกเลย
ภาพชัดไหม ภาพมันไม่ชัดใช่ไหมลูก
ใช่ภาพภาพไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ
เอาใหม่
อ่ะ
ภาพมันไม่ชัดเจน
ไปต่อ
อ่ะต่อต่อต่อ
ตอนนี้อยู่กับน้องเบียร์เดอะไวท์ที่เวทีโตโยต้าจ้า อีกสักครู่แจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากับน้องเบียร์ด้วยจากไฟบิงโกนั่นเองค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ ยังค่ะ
ยังยังเพลงสนุกเฉยๆขยับแค่ขยับขาหน่อย
เต้นหน่อยลูก
ต้องเต้นก่อนแล้วค่อยส่งให้ให้น้องนะลูก
อ่ะ
ถือไว้ก่อน
เย้เย้เย้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
นี่ไงน้องคนนี้แหละอ่า
อุ้ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องแพรวาไม่เป็นไรนะคะตอนนี้หมอนอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปรับของรางวัลด้านข้างเวทีเลยลูกน้องแพรวา
นะคะ จ้า เออ
อ่า
นะคะ
ค่ะตอนนี้
โอเค
เหลือสองคนแล้วค่ะ
เหลือสองคน
อ่า
สอง
เหลือสองคนจะส่งเนี่ยมันไม่สนุกเท่าหลายๆคน
คนแล้ว ใช่
เราให้ประชันกันไปเลย
เอ้ยเอามา battle กันเลยเหรอ
battle เลย
เฮ้ย
คู่เลย
ได้
เราจะให้โชว์ลีลาเต้นน้องนับตัง
ค่ะ ค่ะ
เราสู้ไหมลูก สู้ไหมดังๆลูก สู้
ไอเดีย
จ้า
เราเต้นสู้นับตังค์ไหมสู้เลยไหม
สู้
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 นะคะ
ค่ะ
โอเคสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
โอเคค่ะนะคะอายืนตรงนี้เดี๋ยวให้พี่เบียร์ยืนตรงกลางเลยให้พี่เบียร์ยืนตรงกลางเลยนะคะฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะชนะค่ะนะคะโอเคพร้อมไหมลูกอยากได้เพลงอะไรเป็นพิเศษไหมลูก
ค่ะ ค่ะ
อยากได้เพลงอะไรคะรถไฟบ๊อบไม่มีลูก
ไม่มีค่ะ
เอาเพลงอะไรคะ เอาเพลง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะเลยเหรอ
ว่า ว่าเอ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 
อ่ะโอเค
กำลังมาจริงเพลงนี้นะคะ
เด็กเด็กๆยังชอบ
ไอเดียพอไหมลูก
พอไหมคะ
เต้นได้ไหม วาย เอ เต้นได้ไหม
เต้นได้
เต้นเยอะๆนะ
เออนี่เราใช้พื้นที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะไอเดีย
ใช้ได้หมดเลยนะ
เออ
นะคะและโตไปเนี่ย โตไปนะแม่เอาไปเอารูปให้ดูหนูจะแบบตกใจนะว่าวันหนึ่งหนูเคยยืนข้างๆพี่เบียร์นะ
ค่ะ เออ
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 นะคะเอออุ้ยไอเดีย
น้องไอเดียไอเดียอยากได้กำลังใจจากพี่เบียร์ไหมอยากได้ไหม อยากได้กำลังใจไหม
เอาไหม
ขอกำลังใจจากพี่เบียร์หน่อย
บอกเลย ขอกำลังใจหน่อยครับบอกเลย
ขอกำลังใจหน่อยครับ ได้เลยครับสู้ๆนะคะน้องไอเดีย
เออ เออ เราล่ะนับตังเราอยากได้กำลังใจจากพี่เบียร์ไหมมองมองมองตาพี่เบียร์ โตไปเนี่ยเผื่อเราจะเนี่ยพี่เบียร์เป็นไอดอลเออ
เออ
เอาไหมอยากได้กำลังใจจากพี่เบียร์ไหม
ค่ะ
เอาบอกเสียงอ่อนๆหน่อย
เอ ขอกำลังใจเลยค่ะ บอกพี่เบียร์ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
อ่าเขาพูดแล้วค่ะ
อ๋อเขาพูดแล้วค่ะ
เขาพูดแล้วค่ะนะคะโอเคอ่ะพี่เบียร์ให้กำลังใจหน่อยค่ะ
โอเค ค่ะก็สู้ๆนะคะน้องนับตังค์อย่าไปยอมแพ้เขานะคะ
เออนะคะ
น่ารักจังเลย
โอเคพร้อมแล้วพร้อมนะเต้นพร้อมกันเลยนะ
ค่ะ
พร้อมแล้ว music มาไป
ดีมาก ไอเดียดีมาก
ใส่เยอะๆเอวมา
ดี โอ้ยนับตังค์ก็สู้ ไอเดียสู้เขาลูก
ไปลูกไปลูกสาวไป
เปลี่ยนท่าบ้างไอเดีย
เฮ้ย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 เด้ไปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ดีมาก ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับน้องเบียร์ด้วย
ท่าอื่นบ้าง
โอ้โห เปลี่ยนท่าบ้างไอเดียเปลี่ยนท่าหน่อย มีท่าใหม่ไหม
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เต้เต้นเร็วเห็นไหม
นี่ โอ้โห
เต้นกับพี่เบียร์เต้นกับพี่เบียร์โอ้โหใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลย
โอ้โห เออ โอ้โห โอ้โหไม่หยุด
ดีมาก
ไม่หยุด
ไป
เออ
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
ไอเดียยังไง
เฮ้ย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 
ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับน้องเบียร์ด้วย โอ้โห
ดีมากค่ะ
โอ้โห
โอเคโอเคค่ะ
อีกนิดเดียวเขาจะ
เด็กไม่เท่าไหร่ผู้ใหญ่หอบหมดแล้วค่ะนะคะ
อีกนิดเดียวจะตกเวทีแล้วเนี่ยไอเดียเนี่ย
เออ นะคะนะคะน้องเบียร์
ค่ะ
เอายังไงดีล่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เอายังไงดีล่ะ
เลือกได้ไหมคะ
ไม่ไม่แพ้กันเลยนะเนี่ย
เลือกได้ไหม
ตัดสินยากอ๋อตัดสินยากเนาะ
เลือกได้ไหม
เรื่องไม่ได้เลยอ่ะ
เราเราควรทำยังไงดีคะ
อุ้ยเราจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีคะน้องเบียร์
เพราะฉะนั้น เราก็ให้ชนะสองคนไปเลย
ให้เลยสองคนเล
ได้ไหม เย
ย ทั้งน้อง้นับตังและน้องไอเดียด้วยนะคะเก่งมากๆเลยลูก รับของรางวัลเล
นี่ มาเลยจ้ามาเลยจ้าเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะบิงโกกันแล้วนะจ๊ะ
ย ใช่แล้วนะคะ
นะคะ
ใครที่มีใบบิงโกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้หมอนไปเลย
มาได้เลยค่ะ รอบนี้อยู่กับน้องเบียร์ด้วย